สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว ว่าด้วยรามเกียรติ์กับศิลปกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยา เราจะเห็นว่าในทุกวันนี้ รามเกียรติ์ได้รับการนำเนื้อหาของวรรณกรรม ไปแสดงออกมาเป็นผลงานทางศิลปะมากมาย ไม่ว่าจะจิตรกรรมไทยในศาสนสถาน ภาพวาดลายไทยตกแต่งตามสถานที่ต่างๆ หรือบทเพลงไทยที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับรามเกียรติ์หรือมาต่อยอดไอเดียเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น เคสโทรศัพท์มือถือ หน้ากากปิดตา หมอน ลวดลายของเสื้อผ้า เป็นต้น หากเรามองย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา จะมีศิลปกรรมที่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์หรือไม่ พบว่าเป็นศิลปกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแสดงและการตกแต่งศาสนสถาน โดยพบว่าศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากวรรณคดีเรื่องนี้โดยตรงคือหัวโขน รองลงมาคือภาพจิตรกรรมฝาผนัง ลายรดน้ำที่ปรากฏอยู่บนตู้เก็บพระคัมภีร์ และบานประตูมุกในศาสนสถาน หัวโขนจัดเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งที่ใช้ในการแสดง เพื่อแสดงให้เห็นว่าผู้แสดงรับบทเป็นตัวละครใดในเรื่อง นิยมสร้างเป็นหัวยักษ์ วานรและสัตว์ เนื่องจากตัวละครเหล่านี้แต่งหน้ายาก จึงได้สร้างหัวโขนขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชมทราบว่า นักแสดงเล่นเป็นตัวละครใด ต้องตกแต่งหัวโขนตามลักษณะของตัวละครตัวนั้น อาจไม่พบหัวโขนที่หลงเหลือมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ได้มีการบันทึกไว้ในจดหมายเหตุลาลูแบร์ซึ่งเดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างชัดเจนว่า ชาวสยามมีมหรสพสำหรับเล่นในโรงอยู่3อย่าง อย่างที่ชาวสยามเรียกว่า โขน เป็นรูปคนเต้นรำตามเสียง จังหวะพิณพาทย์ ตัวผู้เต้นรำนั้นสวมหน้าโขนและถือศัสตราวุธทำเทียม เป็นตัวแทนทหารออกต่อยุทธมากกว่าเป็นตัวละคร และมาดว่าตัวโขนทุกๆตัวโลดเต้นเผ่นโผนอย่างแข็งแรง และออกท่าทางพิลึกเกินจริง ก็ต้องเป็นใบ้จะพูดอะไรไม่ได้ด้วยหน้าโขนปิดปากบนเสีย บทจะพูดต้องมีผู้อื่นคนภาคพูดแทน และตัวโขนเหล่านั้นสมมุติเป็นตัวร้ายบ้าง ภูตผีบ้าง แสดงว่าโขนเป็นการแสดงมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วหัวโขนที่ลาลูแบร์กล่าวถึงในบันทึก ก็เป็นการยืนยันว่าผู้เต้นรำหรือผู้แสดงต้องสวมหน้าโขนหรือหัวโขนระหว่างแสดง แล้วคาดว่าฉากหรือเรื่องราวที่ลาลูแบร์ได้ชม คงหนีไม่พ้นเรื่องรามเกียรติ์ เพราะลาลูแบร์ได้กล่าวถึงการทำสงครามที่มีท่วงท่าโลดโผน คงเป็นขบวนกองทัพวานรของพระราม มีการสมมุติเป็นตัวร้าย หรือภูตผี คงหมายถึงกองทัพยักษ์ฝ่ายทศกัณฐ์ นอกจากจดหมายเหตุลาลูแบร์แล้ว ยังพบว่าวรรณคดีสมัยกรุงศรีอยุธยาอีกสองเรื่อง ที่กล่าวถึงโขนด้วย คือ ลิลิตพระลอ และบุญโนวาทคำฉัน ในลิลิตพระลอ ซึ่งสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ทั้งยังระบุไม่ได้แน่ชัดว่าตรงกับรัชสมัยของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาพระองค์ใด ได้กล่าวถึงพิธีพระศพของพระลอ พระเพื่อนและพระแพง ว่ามีมหรสพคือการแสดงโขน และตกแต่งสถานที่ด้วยโคมและเทียนแบบต่างๆ ด้วยข้อความที่ว่า บรรคเบ็ดภาพเรียงราย ขยายโรงโขนโรงรำ ทำระทาราวเทียน โคมเวียน โคมแว่นประจง โคมระหงฉลักเฉลา เสาโคมเรียงสลาย เถลิงใต้เปี้ยกำแพง แฉลงราชวัตรชวาลา บูชาศพสามกษัตริย์ ในบุญโนวาทคำฉัน ประพันธ์โดยพระมหานาควัดท่าทราย โดยกล่าวถึงมหรสพต่างๆ ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศโปรดให้โดยเสด็จขึ้นไปสมโภชเป็นพุทธบูชา ถวายพระพุทธบาท แสดงให้เห็นว่าการแสดงโขนน่าจะมีก่อนรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ด้วยลิลิตพระลอสันนิษฐานกันว่าประพันธ์ขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 หรือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 ชุตินันท์แสนประเสริฐได้ศึกษาศิลปกรรมที่เกี่ยวกับรามเกียรติ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาไว้ว่า รามเกียรติ์ในงานศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย ปรากฏการสร้างสรรค์ในงานช่างประณีตศิลป์ประเภทลายรดน้ำ เช่น ภาพเขียนที่หอเขียนวังสวนผักกาด กรุงเทพ ซึ่งเขียนตกแต่งอยู่บนฝาด้านข้างของอาคาร มีภาพ 13 แผ่น เป็นรามเกียรติ์ 11 แผ่น และงานลายรดน้ำบนตู้พระธรรมอีกมากมาย เช่น อย.1 ตู้ขาหมู เลขที่เดิม 110 จากวัดระฆังโฆสิตาราม มหาวิหาร อย.6 ตู้ขาหมู เลขที่เดิม 119 จากวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร อย.13 ตู้ขาหมู เลขที่เดิม 104 จากวัดจันทร์จังหวัดเพชรบุรี อย.19 ตู้ขาหมู จากวัดหนังราชวรวิหาร เป็นต้น นอกจากนี้ยังปรากฏการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ที่ฝาผนังตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดพุทธไทยสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภาพที่ปรากฏเป็นภาพที่ชำรุดคือ ภาพอินทรชิตกำลังเงื้อคันศร นอกจากนี้ชุตินันท์แสนประเสริฐยังเสนอต่อว่า จากตัวอย่างงานศิลปกรรมที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า ภาพรามเกียรติ์ที่ปรากฏส่วนมากเป็นภาพแสดงถึงลักษณะของเนื้อเรื่องรามเกียรติ์ตอนใดตอนหนึ่ง ซึ่งช่างจะยกตอนนั้นๆนำมาวาดเป็นภาพศิลปกรรม และมีตัวละครสำคัญสำคัญเกือบจะครบถ้วนอยู่ในภาพ อันจัดวางไว้เป็นองค์ประกอบอย่างสวยงาม เช่น พระราม พระลักษณ์ หนุมาน พาลี ทศกัณฐ์ อินทรชิต เป็นต้น
นอกจากหัวโขน จิตรกรรมฝาผนัง และลายรดน้ำตู้เก็บพระคัมภีร์ ยังมีบานประตูประดับมุก ซึ่งสร้างในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศโดยเป็นบานประตูประดับมุก มณฑปพระพุทธบาทสระบุรี โดยชุตินอันแสนประเสริฐเสนอว่าภาพสัญลักษณ์ที่ปรากฏแทรกอยู่ในลวดลายบนบานประตูประดับมุก ฝีมือช่างสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่แสดงออกเกี่ยวกับประเภทตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นั้น ปรากฏแทรกอยู่ในภายในลวดลายแบบลายก้านขด เดินท่ารักร้อยเป็นรูปอิน พรหมบนบานประตูประดับมุกคู่ที่ 2 และคู่ที่ 3 ของมณฑปพระพุทธบาทวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี โดยช่างสร้างตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ประดับไว้แค่เพียงครึ่งตัวเท่านั้น คงอาจเนื่องมาจากพื้นที่ของลวดลายที่มีความจำเพาะ จึงไม่สามารถสร้างตัวละครเรื่องรามเกียรติ์แทรกลงไปในลวดลายได้ทั้งตัว ชุตินันท์แสนประเสริฐได้กล่าวถึงสาเหตุที่รามเกียรติ์ถูกนำมาใช้ในศิลปกรรมว่า เป็นวรรณคดีที่แสดงอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามคติความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์คือสมมุติเทพ ผู้อวตารลงมาปราบทุกเข็ญ และนอกจากความศักดิ์สิทธิ์ของเทวกษัตริย์แล้ว รามเกียรติ์ยังแสดงอุดมคติสูงสุดของสังคมคือธรรมะต้องชนะอธรรม ท่านผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างครับ เรามาถึงตอนจบของรามเกียรติ์กับกรุงศรีอยุธยาแล้ว ด้วยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทยที่มีอายุยาวนานพอสมควร มีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก เชื่อมั่นว่าความเป็นรามเกียรติ์น่าจะข้อมูลมากกว่าที่นำเสนอ แต่ด้วยความพ่ายแพ้สงคราม จึงทำให้การรุ่งเรืองของรามเกียรติ์บางส่วนสลายไปก็เป็นได้ ขอมาสรุปการศึกษารามเกียรติ์กับกรุงศรีอยุธยาที่ได้นำเสนอมาตั้งแต่ EP แรกนะครับ รามเกียรติ์มีส่วนทำให้เกิดคติความเชื่อต่างๆ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เช่น สถานภาพของกษัตริย์ที่ทรงเป็นพระราม สังเกตจากการตั้งนามของกษัตริย์ที่มีความหมายว่าพระราม และการตั้งชื่อเมืองตามเมืองของพระราม ไม่เท่านั้นยังส่งผลต่อการตั้งชื่อสถานที่หรือภูมินามเช่น วัดพระราม เพราะเป็นสถานที่เกี่ยวข้องการถวายพระเพลิง พระบรมศพสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง นอกจากด้านการเมืองการปกครองแล้ว รามเกียรติ์ยังส่งผลต่อการสร้างศิลปกรรมอันเลอค่า เช่น หัวโขน จิตรกรรมฝาผนัง ศิลปะลายรดน้ำปิดทองบนตู้เก็บพระคัมภีร์ในพุทธศาสนา และบานประตูประดับมุกของศาสนสถาน สิ่งที่กล่าวมานี้ทำให้ตระหนักได้ว่า รามเกียรติ์มีอิทธิพลต่อกรุงศรีอยุธยาในแง่ของการเมือง ศาสนา ความเชื่อและศิลปะ ซึ่งยังส่งมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย การปรากฏอิทธิพลของรามเกียรติ์ในมิติต่างๆ เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครอง ศาสนา และความเชื่อ ต่างสะท้อนให้เห็นว่าดินแดนแห่งนี้มีความประทับใจในความเป็นวีรกษัตริย์ของพระราม ผู้เป็นอวตารของพระนารายณ์ที่ทรงเป็นพระราชาผู้ทรงธรรม รักพสกนิกรและมีชัยชนะเหนืออริราชศัตรู นับเป็นกษัตริย์ในอุดมคติเลยทีเดียว